Said, hold up, wait a minute, something ain't right.
ไม่นานนักป้าซูซานก็โผล่มาช่วยเหลือพวกเราให้ได้กลับบ้านกันสักทีนะครับขึ้นรถมาท่าทีของพระเอกก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลยตอนนี้ในใจของเขาเต็มไปด้วยคำถามที่รอคำตอบนะครับพระเอกได้เสนอให้ป้าไปส่งซูก่อนเพื่อหวังว่าจะได้อยู่กับป้า2ต่อ2จะได้ถามเธอนะครับเรื่องที่ค้างๆในใจอะไรเงี้ยเนาะหลังจากที่ปล่อยซูลงข้างทางสำเร็จแล้วเนี่ยซูซานได้ถามกับเรานะครับว่ามีอะไรอยากจะพูดหรือเปล่าตัวเอกก็ไม่รอช้านะครับที่จะเปิดปากพูดผมคิดว่าคนที่ควรจะพูดคือคุณต่างหากล่ะหมายความว่ายังไงกันเนี่ยฉันพูดถึงชาลียังไงล่ะให้ตายเถอะผมจำได้หมดแล้วอย่างนี้นี่เองเธอคงจำได้แล้วสินะแม่เธอบอกว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้เอาล่ะฉันสัญญากับแม่ของเธอว่าจะดูแลเธอฉันคิดว่าการพูดความจริงก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นคืออย่างนี้พ่อของเธอน่ะเขาเปิดบริษัทสถาปนิกอยู่ในห้างใกล้ๆร้านของฉันเองฉันเคยเป็นผู้ให้คำปรึกษาด้านแฟชั่นกับเขานั่นเลยทำให้เขาได้รู้จักกับชาลีผัวของฉันเองแหละทั้งคู่สนิทกันไวมากจนได้เริ่มทำโปรเจกต์ด้วยกันแล้วคุณเอเดอร์สันล่ะเขาทำงานกับพวกเขาไหมโหลิเลียนเหรอเขาทำงานอย่างสนิทชิดตูดกับพ่อของเธอเลยแหละฉันไม่ค่อยรู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัวหรอกนะรู้แค่ว่าเขามีอิทธิพลต่อพ่อของนายมากไอตัวเอกก็สงสัยนะครับสงสัยถึงเรื่องอุบัติเหตุก็เลยถามป้าไปแต่ป้าก็งงว่าถามทำไมไอตัวเอกก็บอกว่าชาลีกับมันเนี่ยน่าจะรู้จักกันเพราะมันเนี่ยไปเสือกจำได้ว่าวันนั้นน่ะเกิดอะไรขึ้นนะครับป้าได้ยินอย่างนี้ก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะวันที่เกิดอุบัติเหตุของผัวเธอน่ะก็ตรงกับวันที่ฟ้าผ่าเราเหมือนกันสองคนไม่น่าจะมีโอกาสได้เจอกันอะไรอย่างนี้นะครับหลังจากที่ป้าส่งเราเข้าหอเสร็จสับนะครับไอตัวเอกของเราก็ยิ่งเครียดนะครับผมว่าพอกูยิ่งรู้เรื่องกูยิ่งไม่เข้าใจนะเนี่ยก็เลยเปิดมือถือขึ้นมาเช็คนะครับปรากฏว่าก็ได้ข้อความจากสุดที่รักหวานใจของใครหลายๆคนนะครับน้องโคลอี้นั่นแหละเธอทักมาหาเรานะครับคือมาชวนให้เราเนี่ยไปเจอกับเธอนะครับเพื่อจะได้คุยกันเรื่องการสืบสาวอะไรนี่แหละก็ดูยังไงก็ทรงเดชนั่นแหละต่อมาก็ด้วยเท็กซ์จากนางเอกที่แท้จริงของเกมนะครับอลิซ่าหวานใจของข้าพเจ้าเองนะครับผมที่ส่งข้อความมาบอกว่าไทเลอร์มันหายดีแล้วนะไอ้ข้อตีนน่ะไอ้ตัวที่มันเจ็บข้อตีนน่ะตอนนี้มันดีขึ้นแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะปอลอคิดถึงเธอจังมาหาหน่อยอะไรอย่างนี้มาถึงข้อความสุดท้ายนะครับข้อความสุดท้ายเนี่ยมาจากดิแลนนะครับแต่พระเอกของเราเนี่ยมันเหนื่อยเกินไปที่จะสนใจไอ้หนุ่มรัสเซียคนนี้ก็เลยขอนอนก่อนแล้วกันไว้พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่เช้ารุ่งขึ้นพระเอกก็สะดุ้งตื่นเพราะเสียงโทรศัพท์จากดิแลนนะครับซึ่งตอนนี้ดีแลนกำลังแย่ครับทุกคนตอนนี้ไอ้ดีแลนเนี่ยมันติดคุกเว้ยแต่ไม่ใช่คุกธรรมดานะมันคือคุกเสียวแล้วเนี่ยมันรอให้เราไปประกันตัวให้อยู่พอพระเอกเข้ามาถึงสถานีเสียวแล้วก็ต้องตกใจนะครับเมื่อเห็นไอ้รัสเซียเก๊เนี่ยนั่งโดนสอบสวนโดยตำรวจเสียวสองสาวนะครับผมตัวเอกก็งงนะครับและเข้าไปบ่นว่าเฮ้ยมันยังไงกันแน่เนี่ยที่นี่มันไม่ใช่สถานีตำรวจจริงๆซะหน่อยมึงจะเดินออกไปเลยก็ได้นะถ้ามึงจะทำอ่ะแองจี้ได้ยินก็หงุดหงิดนะครับไอ้นี่มันกังขาอำนาจสถานีตำรวจเสียวของเราอ่ะเดวิล่าดีแลนก็อธิบายนะครับก็อย่างที่เห็นนะพวกเธอโหดมากเลยฉันเดินออกไปเฉยๆไม่ได้หรอกและที่มันติดแงกอย่างเงี้ยมันเป็นเพราะว่าเรานะครับผมดีแลนมันว่าอย่างงี้เนาะคืองี้นะผมจะรวบเลยนะครับไอ้ดีแลนเนี่ยมันโดนจับได้ว่าเป็นรัสเซียเก๊แต่ตรงเนี้ยไม่ใช่ปัญหานะครับผมปัญหาคือไอ้เรากับไอ้ดีแลนเนี่ยเสือกเมาไงเมาแล้วเอาเบียร์ไปป้อนหมีพอหมีเมาเนี่ยก็ปล่อยให้หมีเป็นอิสระเฉยเลยสองสาวก็เลยเป็นห่วงหมีนะครับกลัวว่าหมีนั้นจะเศร้าจะเหงา จะหนาวนะครับผมแต่พระเอกเราเนี่ยคือแบบสติแตกแล้วเฮ้ยอะไรนะเธอบอกว่ามีหมีหลุดมาเดินเพ่นพ่านในเมืองงั้นเหรอแล้วพวกเธอมาเป็นห่วงกลัวมันจะหนาวอย่างนั้นเหรอแล้วมันจะมีขนไว้เพื่ออะไรเล่าได้ยินอย่างนั้นแล้วสาวๆก็ขึ้นนะครับผมโอ้โหไอตัวเอกเราก็แบบจะชดใช้ให้ไหนต้องทำยังไงไหนว่ามาซิพวกเธอก็เลยบอกให้เราจ่ายค่าประกันตัวไปนะครับแต่พอเห็นราคาเนี่ยก็ทำเอาไอ้หนุ่มเนี่ยขวัญเสียเลยนะครับผมไม่มีปัญญาจ่ายหรอกให้ตายเธอเงินขนาดนี้ได้ยินอย่างนั้นแล้วนะครับสองสาวก็เลยตัดสินใจว่าจะทดสอบจิตใจแทนนะครับมันเป็นการทดสอบเสียวเนาะไอ้ดีแลนรู้เรื่องเนี่ยก็กระปี้กระเป๋าเลยเชียวนะครับบอกว่าแหมแม่มันอยากจะโดนเองเลยการทดสอบแบบนี้แต่ไม่มีโอกาสนะครับหลังจากนี้เราจะโดนจับไปทดสอบนะครับทดสอบเรื่องความอดทนมันออกแนวไปเชิงแบบว่าเสียวๆนะผมจะไม่ลงนะผมจะบอกเพียงแค่ว่าวิธีผ่านให้ทุกคนไปทำตามนะครับคือให้เลือกข้อ2พอมันมีให้เลือกอีกก็เลือกข้อ2แล้วก็ไปเลือกข้อ1นะครับส่วนใครอยากเห็นซีนอย่างนั้นอ่ะก็ตามมาดูใน Discord ได้นะครับเหมือนเดิมเนาะบอกไว้เผื่อคนที่ยังไม่ได้เข้าเขาจะได้รู้จะได้เข้ามาไงหลังจากที่เราผ่านการทดสอบมาแล้วเนี่ยไอ้ไข่นุ้ยก็ถึงกับซีโรลาบนะครับขอเป็นศิษย์กับพระเอกแต่โดยดีสุดยอดเลยจริงๆเชียวนะครับผมพอออกมาข้างนอกเนี่ยดีแลนก็เสนอนะครับพาเราไปส่งถามว่าเราจะไปไหนไอ้ตัวเอกก็บอกว่าจำได้ว่ามีเดทกับโคลอี้นี่นาวันนี้ดีแลนก็เลยให้คำแนะนำกับเรานะครับว่าพบกับโคลอี้เนี่ยต้องพูดความจริงกับนางนะอธิบายไปเลยว่าทำไมมาสายแล้วเธอจะเข้าใจเองโกหกกับโคลอี้เป็นไอเดียที่แย่เสมอจำไว้เลยจุดนี้ก็แอบทำให้คาวบอยแอบคิดนะเว้ยว่าเอ๊ะเคมีของดีแลนกับโคอี้เนี่ยเขาเคยแบบว่าเคยเป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อนหรือเป็นแฟนเก่ากันนะทำไมแบบรู้ใจกันเลยมันหลายจังหวะแล้วนะคิดไปเองครับเดาล้วนๆแต่รู้สึกว่าโคอี้นางจะมีอะไรที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับนางอีกเยอะนะครับผมดีแลนก็เอาเรามาปล่อยที่ห้างตามที่เรานัดไว้กับโคอี้นะครับเป็นภาพที่หาดูได้ยากนะครับแฟนกับเมียอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขว่าเฮ้ยไม่ใช่นะครับผมพระเอกเราก็ทักสาวๆไปนะครับว่าปรากฏว่าทั้ง3คนเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันเว้ยปกติแล้วสองสาวเขาเนี่ยจะเจอกันในคาเฟ่ซะส่วนใหญ่เนาะอลิซาก็เสนอมาว่าเว้ยเราหาโอกาสไปเจอกันข้างนอกบ้างดีไหมก็ตกลงไปเลยนะครับผมพอทักทายกันหอมปากหอมคอแล้วเนี่ยอลิซาก็แยกตัวไปจำที่ตัวเองนะครับทั้งคู่เลยเริ่มพูดคุยกันอย่างจริงจังโคอี้ก็ถามเรานะครับว่าทำไมมาสายไปชั่วโมงเลยอยากโดนต่อยหรอให้เราตอบไปตามความจริงนะครับไม่งั้นเราโดนน้องต่อยจริงๆนะเว้ยพอโคอี้ได้ฟังเหตุผลจริงๆก็เข้าใจจริงๆนะครับตามที่ไอ้ดิแลนมันบอกจริงๆนะครับเป็นยังไงล่ะรู้ใจไหมล่ะ เหมือนแฟนเก่านะเนี่ยแอบคิดไปเองเปล่านะว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีนี้ก็มาเข้าเรื่องกันจริงๆจังๆกันดีกว่านะครับผมโคลอี้ก็ถามเรานะครับว่ารู้ข่าวอะไรมาเพิ่มบ้างนะครับไอ้ตัวเอกก็เล่าว่ามันเนี่ยจำเรื่องราวในอดีตได้นะแต่ว่ามันก็ยังไม่มั่นใจเลยนะครับโคอี้ก็บอกว่าไม่ว่ามันจะเกี่ยวกับอะไรเธอบอกฉันได้ทุกเรื่องนะคืองี้ผมจำได้ว่าผมโทรศัพท์คุยกับลุงชาลีในคืนที่เกิดอุบัติเหตุชาลีสามีของลิลลี่นั่นเหรอแม่นแล้วครับหลังจากนั้นนะครับพระเอกของเราก็เล่ารายละเอียดเพิ่มเติมให้โคอี้ฟังนะครับว่าวันนั้นมันพูดจาหยาบคายมากๆหรือว่าตัวมันเป็นคนนิสัยแย่ๆกันนะโคอี้ก็เข้ามาปลอบนะครับแล้วก็พูดกับเราว่าถึงฉันจะไม่รู้จักกับเธอมานานมากแต่ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนดีฉันสัมผัสได้เชื่อฉันสิฮะโคอี้ก็ถามเราต่อยนะครับว่าเรารู้หรือไม่ว่าซูซานเขาจ้องจะเล่นลุงชาลีหรือเปล่าไอ้ตัวเอกก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันตอนถามเธอไปเธอก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่ฉันจะเคยเจอผัวของนางนะโคอี้ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดก็รับปากจะสืบต่อให้นะครับและได้ขอตัวไปร้านหนังสือต่อพอดีว่ามีอีเวนต์อะไรอย่างนี้ผมขอโทษที่มาสายนะครับเราคงจะมีเวลาคุยกันเยอะกว่านี้ถ้าผมไม่มาสายตั้งแต่แรกไม่ต้องคิดมากจ้ะอีกอย่างฉันคิดว่ามีใครบางคนอยากจะคุยกับเธอมากกว่าฉันอีกนะคนคนนั้นก็คือแฟนสาวของผมเองอะน่ารักปะ พอโคจากไปอลิซ่าก็เข้ามาถามความเรียบร้อยกับเรานะครับเพราะเห็นว่าเรากับโคอี้นั้นมีบทสนทนาที่ดูตึงเครียดเอามากๆนะครับแต่พระเอกของเราก็เลือกที่จะไม่ลากเธอเข้ามาพัวพันด้วยเหตุผลที่ว่าเธอนั้นก็มีปัญหาอยู่ในจานเยอะมากอยู่แล้วนะครับตัวเอกของเราก็ถามถึงไทเลอร์นะครับว่าเขาหายดีหรือยังลิซ่าก็บอกว่าหายไม่สนิทหรอกตอนนี้ตำแหน่งเขาก็เลยว่างไปเลยไอเราก็ถามว่าแล้วเขาต้องเต้นยังไงตำแหน่งไอ้ไทเลอร์เนี่ยลิซ่าก็โชว์ step ให้เราดูนะครับพระเอกเราก็เข้าไปแจมนะครับปรากฏว่าเฮ้ยถูกใจเธอเฉยเลยเธอเลยขอให้เราไปเต้นแทนไอ้ไทเลอร์มันก็ให้เลือกข้อแรกเลยนะครับช่วยเธอไปเลยอลิสก็จะดีใจอย่างมากนะครับแล้วก็เข้ามากอดเราชะกอดให้แน่นเลยนะจังหวะนี้กดข้อแรกเลยเธอก็จะขอบใจนะครับที่เราเข้ามาช่วยเธอหวานกันได้ไม่นานนะครับสักพักบักหัวแดงก็จะโผล่มาแจมด้วยนะครับเรื่องของเรื่องคือมันจะกลับบ้านแหละแต่มันนึกขึ้นมาได้ว่าหมีมันยังเพ่นพ่านในเมืองมันแบบกลัวเลยกลับมาหาเราแทนสักพักนะครับทั้งคู่ก็ตัดสินใจที่จะขึ้นไปหาโคลอี้ที่ร้านหนังสือนะครับโคลอี้นางก็นั่งหน้าบูดนะครับพอเราถามไปว่าเกิดอะไรขึ้นเธอก็บอกว่านักเขียนหนังสือแนวลึกลับคนโปรดของเธอเนี่ยเขากำลังจะวางปากกาแล้วเธอเลยแอบ sad นะครับผมดีแลนก็เสนอให้โคอี้เนี่ยหันมาเขียนหนังสือเองซะเลยเป็นยังไงตรงนี้ก็ให้เราตอบเห็นด้วยนะครับพอพูดถึงเรื่องลึกลับสอบสวนแล้วเนี่ย the gang ก็ปิ๊งขึ้นมาว่าเราไปสืบเรื่องราวจากบ้านป้าสุซานกันดีกว่าเผื่อจะได้เรื่องนะครับโดยที่โคอี้จะรู้สึกตื่นเต้นกว่าใครเพื่อนนะครับมีการวางแผนอย่างดีนะครับอย่างกับเป็นมืออาชีพในการ stalker เลยนะฮะส่วนพระเอกของเราเนี่ยยังแอบคิดในใจเลยว่าเฮ้ยโคอี้มันจะดูตื่นเต้นมากเกินไปหน่อยหรือเปล่าท้ายที่สุดนะครับเหล่าสามสหายก็ตกลงที่จะไปสอดแนมเจซูซานกันในคลิปหน้านะครับสุดยอดเลยนะครับถือว่ากลับมาให้หายคิดถึงกับเกม Freshwoman นะครับคลิปหน้าเนี่ยก็จะมาต่อให้มันจบ episode ที่ 3 เลยใช่ป่ะตอนนี้เราอยู่ episode ที่ 3 เนาะ เราก็จะได้แบบว่าตื่นเต้นกันไปนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ก็ฝากกดให้หน่อยนะครับใครอยากจะเห็นฉากเต็มๆที่มันแสนจะว่าปิวเนี่ยก็เข้ามาดูใน Discord ได้สำหรับตอนนี้ไปก่อนแล้วครับไว้เจอกันบ๊ายบาย